เงินไม่ถึงวันนี้ขับเฟซไปก่อนเด้อ
สวัสดีครับ วันนี้เอาชุดฟังในบ้านนะครับ เป็นชุดเครื่องเสียงรถฟังในบ้านนะครับซับ10นิ้วนะครับ ซับ10นิ้วแม่เหล็ก180มิลนะครับ2ก้อนกลางเป็นกลาง 6.5 นะครับ แหลมจานเป็นแหลมจาน4นิ้วนะครับลูกค้าสั่งเป็นตู้ดำตัดชมพูนะครับไม่เน้นลายเยอะเน้นเรียบๆนะครับ สั่งเป็นไฟสีน้ำเงินนะครับตอนนี้ก็จะทำเป็นไฟวงแหวนไปให้นะครับ ก็ไปดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับไฟก็จะเป็นไฟวงแหวน หลังไม่เห็นเส้นไม่เห็นดอกไฟไม่เห็นเม็ดไฟนะครับผม สวิตช์ก็จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดไฟตรงนี้นะครับนี่ เปิดนี่อันนี้ก็เป็นปิดเปิดเครื่องเสียงนะครับส่วนนี้ก็เป็นวัดโวลต์นะครับ อันนี้ก็ยังเป็นตัวรับบลูทูธ USB นะครับ แล้วก็เป็นปีเสียบไมโครโฟนนะครับ แล้วก็เป็นปีหลักนะครับปี7แบนนะครับปรับแยกซับอิสระนะครับ ตู้เป็นตู้ซับอะคริลิกนะครับ ฝาหน้าอะคริลิกนะครับ ดอกซับ10นิ้วแม่เหล็กละ80นะครับตู้ซับกับตู้กลางยกแยกได้นะครับ ฝาบนไว้เปิดสวิตช์ได้นะครับ ด้านข้างลูกค้าให้เพิ่ม หูยกตู้นะครับ แล้วก็กิ๊บล็อกนี้มีแถมให้นะครับ ด้านหลังก็เหมือนเดิมครับเป็นชุดสายสเปคคอนต่อลงไปหาตู้ซับนะครับเพราะว่าตู้แยกกันได้ พัดลมนะครับพัดลมจะมีทั้งหมด6ตัวนะครับ เข้าลมเข้า2ลมออก2นะครับ แล้วก็จะมี เข้าไปใน อีกห้องหนึ่งนะครับข้างในตู้จะมี2ห้องนะครับ ห้องแรกจะเป็นห้องใส่ power นะครับ2ตัวห้อง2จะเป็นห้องเก็บสายไฟห้องวาง switching นะครับอีกห้องหนึ่งนะครับ ก็ พัดลมเข้า2ตัว ไปวนใน ห้อง power แล้วก็ระบายออกมาแล้วอีกตัวหนึ่งก็ดูดจากห้อง power เข้าไป ให้อยู่ในห้อง เก็บสายไฟนะครับแล้วก็ ระบายออกมาในห้อง power นะครับแล้วก็ออกมาช่องนี้นะครับ ทำเป็นระบบลมวนนะครับ ให้ power ระบายความร้อนได้ดีนะครับ แล้วก็เป็นขั้วต่อไฟบ้านนะครับ ต่อไฟบ้านก็ ถอดได้นะครับถอดเสียบได้ตอนนี้ก็ใช้ไฟบ้านเล่นอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าจะเล่นเป็นไฟรถนะครับเรา เอาเป็นหัวใหญ่ไปให้เลยนะครับแน่นๆนี่นะครับ เป็นหัวเชื่อมนะครับนี่สามารถ สายน่าจะใส่ได้ถึงเบอร์30นะครับปอกเข้าไปนะครับ เอาแน่นๆกันไปเลยนะครับ เวลาถอดก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็มีลูกยางสุกแถมให้นะครับ อันนี้ก็จะติดเป็นกับสายแบตรถเลยนะครับ เวลาเราจะต่อกับแบตรถ ต่อเสร็จแล้วก็ขันเข้าได้เลยนะครับ แน่นนะครับผม แน่น สองขั้วเหมือนกันเลย แดงบวกดำลบเหมือนเดิมครับผม ก็อยากได้ขั้วแบบนี้ก็เพิ่มตังค์นิดหน่อยนะครับผม ชุดนี้ 19,000 นะครับ เริ่มต้นที่ 19,000 นะครับ ไม่รวมหูยก ไม่รวมขั้วอะไรต่างๆนะครับ ลูกค้าเพิ่มเติมทีหลังนะครับ แต่ว่าได้แบบนี้เหมือนกันนะครับผม เลือกสีหนังสีไฟได้นะครับ หน้าตารูปร่างประมาณนี้ สนใจก็ inbox นะครับ inbox เข้ามาได้เลย หรือเบอร์โทร เฟซไลน์นะครับ เบอร์โทรด้านล่างนะครับ เฟซไลน์อยู่ท้ายคลิปนะครับผม add มาสอบถาม รายละเอียดกันได้นะครับ ก็มีหลายราคานะครับ ราคาถูกกว่านี้ก็มีนะครับ ก็จะเป็น sub นิ้ว 10 นิ้ว 156 นะครับ ก็ตอนนั้นจะอยู่ที่ 17,000 นะครับ รวมส่ง ตัวนี้ 19,000 นะครับ ก็ฝากไว้ พิจารณาอีกหนึ่งชุดครับผม อันนี้ลูกค้าเอาไปยัดกับเอเวอเรสต์นะครับ ตั้งโจทย์มาให้ความสูงไม่เกิน 77 เซนนะครับ ความกว้างไม่เกิน 90 นะครับ ก็จะได้เป็นตู้ลักษณะเตี้ยๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้สูงรวมอยู่ที่ 70 เซนพอดีนะครับผม กว้างอยู่ 92 เซนนะครับ ลึกก็ประมาณ 48 เซนนะครับ ตู้กลางไม่รวมนะครับ อันนี้วัดความลึกเฉพาะตู้ซับนะ เพราะว่าตู้ซับลึกกว่าตู้กลางแน่นอน ก็ประมาณนี้ครับผม ฝากไว้ด้วยครับ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะ